สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเราจะมาทำบุญกันนะคะ มาทำบุญที่วัดมหาบุศย์นะคะ เราจะเอา
เท่าไหร่พี่บิวเลือกก่อนได้เลยจ้ะ
อันดับแรกจะซื้อชุดถวายสังฆทานก่อน
เป็นถังเล็กแปดสิบเป็นกล่องยาหนึ่งร้อยจ้ะพี่ ด้านนี้เสริมดวงร้อยเก้าเก้าค่ะ
อืม เอาอันนี้ก็เสริมดวงใช่ไหมคะ
ใช่พี่ถ้าแบบนี้เป็นเสริมดวงใหญ่แบบนี้สองร้อยห้าสิบถ้าด้านนี้ร้อยเก้าเก้าพี่
อืม เอาอันนี้ก็ได้มั้งพี่ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อาปามไปซื้อนมให้หลานแล้วก็เอามันไปนอนเลย นมเอานมนาต้าซอยให้มันก็ได้
ขอบคุณค่ะ ไปกันจ้า ไปกันค่ะมาเลยค่ะ แต่ก่อนที่ถวายสังฆทานจะอยู่ตรงนี้ นี่เขาเปลี่ยนใหม่ จะเดินไปตรงไหนเนี่ย ไปไม่ถูก ศาลาใหม่เขาบอกว่าที่ศาลาใหม่ ศาลาใหม่ โอ้ยร้อน โอ้ ก็คือตอนนี้เดินหาศาลาถวายสังฆทานไปถามคนก่อน ไปถามพี่เขาก่อน มา พี่คะ ตรงถวายสังฆทานอยู่ตรงไหนอะ เขาบอกศาลาใหม่หนูก็หาไม่เจอ ข้างหน้าเหรอ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ตายจะได้ถวายไหมเนี่ยวันเนี้ย จะได้ถวายไหมเนี่ย ตามมาเลยทุกคน ล่าสุดหาที่ถวายสังฆทานไม่เจอ อ๋อตรงนู้นเหรอ อ๋อรู้ละ เดินย้อนอีกแล้ว ตรงนี้แน่ๆเลย มามามา ระวังรถด้วยเด้อ โอ้อยู่นี่ไง นี่อยู่นี่อยู่นี่ ค่ะ ถอดรองเท้า ตากล้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าลูก ถอดดีกว่า
ว่าภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาริ พุทธสังมิสังสีโมนะธรรมสังมิโมนะสังสี สังฆสังมิสีโมนะสา
สาธุสาธุสาธุ อ่าถวายสังฆทานแล้วเราก็สิเข้าไปปล่อยปลาข้างในกันเลยตามมาตามมา โอ้สวยมากเลย ข้างบนสวยมาก ระวังรถ ไปหาปล่อยปูปล่อยปลากันดีกว่า ก็คือนานแล้วไม่ได้มาวัดมหาบุตรนะคะก็คือมาก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย จำไม่ค่อยได้เลย มาทุกคนมาจะพาทุกคนไปขอหวย พาทุกคนไปล้วงไห อ่าเย็นเย็นเย็น นี่ไงเช็คอิน เช็คอินวัดมหาบุตรค่ะไปล้วงไหกัน ไปล้วงไหกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปล้วงไหกัน สาธุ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  ถอดอีกแล้วครับ <laughs> ไปเอาถวายดอกไม้ก่อน แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวมาจุดเทียนตรงนี้ก่อนนะ มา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  อืมจุดแล้ว อ่าขอหวยกัน อ่ามีลอตเตอรี่ติดด้วย
เอาถึงไหม เอามาอีกลูกหนึ่ง สองหก
มาล้วงไหนี้ปะ
สองหกเก้า
มาล้วงไหนี้ปะ
โนพอแล้วหนูครบแล้ว
เอาอีกไหหนึ่ง
เออ
โอเคโอเค ด่านสุดท้ายนะคะเหลือปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหาร นกให้อาหารปลากันนะจ๊ะ มามาซื้อปลาปล่อยกัน เอา เอาปลา ปลาลูก นี่ไงครับบอกปลาหมอสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยเอาปลาหมอค่ะ ปลาหมอ สองตัว แล้วก็ นี่ปลาไหลกับการเงิน การเงินการงานราบรื่นปลาไหล อ่าสองค่ะปลาไหลสองแล้วก็ มีเต่าด้วยเหรอพี่ ตัวเท่าไหร่คะ เอาเต่าตัวเดียว เอาเต่าหนึ่งตัวตัวเดียวเท่าไหร่คะโอเค แล้วก็ เอาเอาเอาปลาขาวด้วยค่ะสองตัวค่ะ กี่ กี่ตัวแล้วพี่ หนูจะเอาทั้งหมดเป็นเก้าอ่ะ เอาเจ็ดตัวก็ได้เออเอาเจ็ดตัวเจ็ดตัวก็พอ เจ็ดตัวนะคะ ค่ะ หาเงินก่อน เจ็ดตัวร้อยสี่สิบนะคะ ค่ะ อาหารนี่เราไปซื้อที่ไหนอาหารนกที่อาหารปลาเอาอาหารปลาตรงนู้นเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อนก็ได้ นี่ค่ะ มี ปลา มีเต่า เจ็ดตัวนะคะทั้งหมดเจ็ดตัวจะได้ลงน้ำแล้ว <coughs> อุ้ยนกเยอะมากเลยอะแต่ว่าไปปล่อยปลาก่อน อุ้ยขี้นก สาธุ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  อ่าปล่อยเราไปไกลๆนะ ไปไปเลยไปไกลๆนะ ไปเลยไปเลย ไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว อันนี้ของใครอ่ะใส่ถังไป ใส่ตังถังให้คน เก็บถังไม่อยู่แล้ว ให้คนเก็บถัง วางไว้นี่ก็ได้ แต่มาเก็บถังก็ได้ไปสิบบาท เฮ้ยนกเยอะมาซื้ออาหารนกก่อน ปล่อยปลาเรียบร้อยนะคะ นกเยอะมาก เอาอาหารปลา แล้วก็เอานั่นด้วยว่าเป็นถังด้วย เอาสองอัน โอเค จ่ายตังค์
พ่อบอกก่อนจะป้อนก็ผ้ากระเพื่อนผูกคอมันมาด้วย ในปากมันด้วย
เด็กเลี้ยงนกจ้ะ เอาโอ้ โหโคตรเยอะเลยนกเยอะมากเลย เอานกจะกินคนแล้ว นกไม่กินขนมปังแล้ว นกจะกินคนแล้ว โอ้ปลาก็เยอะมาก อันนี้คลองคลองพระโขนงนะคะ โอ้ มาให้อาหารปลากันอีกแล้วนะคะ มาให้อาหารนกอาหารปลาอ้าวอร่อยสุดๆ ให้นกกินเด้อไม่ได้ให้คนกิน เอาไปค่ะ กินค่ะ แบ่งกันนะคะ ให้ปลาด้วย เอาให้อีกนะคะกลัวปลาไม่อิ่ม อืม แบ่งกันนะจ๊ะ อย่าแย่งกันเด้อ อย่าแย่งกันนะ กินคนละเม็ดเด้อ เอ โอเคค่ะทุกคนหมดแล้วนะคะ ก็สำหรับแบบคลิปมาทำบุญก็มีเท่านี้นะคะ ทุกคนก็คือ มีอ่าถวายสังฆทาน มาไหว้แม่นาค มาไหว้ย่านาคนั่นแหละเออแม่นาคย่านาคอะไร แล้วก็มาปล่อยปลาให้อาหารปลาให้อาหารนกอ่านะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย